สวัสดีครับ คนมักเลาะ มื้อนี้ครับ สิพามาเบิ่งลงปลาครับผม ลงปลาบ้านดงขวางครับผม นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศเช้าๆ ครับผม ลงปลาบ้านดงขวางครับผม นี่ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใด เดี๋ยวได้ฮู้กันครับ มื้อนี้ครับ บัตร 200 ครับผม บ้านดงขวางครับผม ดงขวาง ดงหวาย หายโศก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับผม เป็นจั่งใดก็คอยเบิ่งคอยชมกันครับผม นี่ครับ กำลังลงสะดุ้งลงแหอยู่ครับ กำลังปักหางปักเตรียมสะดุ้งเตรียมหยังลงอยู่ครับ นี่ครับ เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวเป็นจั่งใดก็คอยชมตอนลงกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใดก็คอยเบิ่งอีกสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมไปหากินข้าวก่อนครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศครับ ครับผม นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำก่อนครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนลงปลาเดี๋ยวคอยเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็หากินข้าวกินน้ำกันครับ นี่บรรยากาศเช้าๆ ครับผม
สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งการหาอยู่หากินของภาคอีสานนะจ้า ยกยอ หรือยกสะดุ้งนะจ้า แต่ละผู้ละคนนะจ้า ปลาหลายหลาย ได้กันบักหลายเลย กรี๊ดกร๊าดกันเต็มหนองเลยนะจ้า มื้อนี้มาเบิ่ง
กินข้าวกินน้ำกัน หรือว่าจั่งใด
หาปลาอยู่บ้านดงขวางเด้อจ้า
โอ้ คักคักครับ กับปลาปีนี้คักอีหลีนะครับ
หายโศก อุดรธานีเด้อจ้า
ขอให้โชคให้หมานทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ จั่งใดก็
หมานกันสู่ผู้สู่คนนะจ้ะ นู่น ฝั่งนู่นก็ได้หลายเด้อจ้ะ
นะครับ
นี่เจ้าของช่องเด้อจ้า ยกสะดุ้งอยู่กลางหนองเด้อจ้ะ
ครับ ก็
เบิ่งได้ปลาหลายส่ำใดจ้ะ
บ้านใกล้บ้านไกล
ตัวใหญ่ส่ำใด ทุกท่าน เบิ่งกันเด้อ
มื้อนี้ให้ท่านโชคหมาน
มันๆ กันสู่คนเด้อจ้ะมื้อนี้ แหฝั่งก็มีเด้อจ้ะ
ให้ได้ดังมักดังหมาย
แหฝั่งก็มีเด้อจ้ะนี่ โอ้ ปลาโดดออกสะดุ้งนะจ้ะ
หรือท่านมีปัญหาอีหยัง
ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
ขอบคุณครับ
สิพามาเบิ่งต่อเด้อจ้า นี่เด้อ แหฝั่งก็มีเด้อจ้ะนี่ นี่เด้อจ้ะ นี่ นู่น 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 โอ้ เบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งนะจ๊ะ เบิ่ง เบิ่งทางนี้จ้ะ โอ้ ปลากระโดดออกสะดุ้งเพิ่นเด้อจ้ะ มีสองตัวได้ตัวเดียวเด้อจ้ะ เบิ่งสะดุ้งหม่องนั่นจ้ะ กลางหนอง ได้บ่ ได้บ่ หมานบ่ โอ้ หมานอยู่เด้อจ้ะ นู่น ตุ้มตั้มตุ้มตั้มหลายแล้วเด้อจ้ะ โอ้ ดังนู่นเด้อจ้ะ เบิ่งคักแน่จ้ะ นู่นจ้ะ โอ้ ตัวบักใหญ่เด้อ อยู่กลางหนองนี่เด้อ
บ่ได้พอตัวเด้อ ปลาเลย บ่มีพอตัวนะ
บ่ทันได้เข้าหลืบหินเนาะ
ฟังก็มีเด้อ นี่ โอ้ย เจ้ามันจะลายจ้ะ เต็มหนองเลยมื้อนี้ เขาเจ้ายกทีก็ได้กันสี่ห้าตัวนะ จากวัดนี้ นี่ ผู้ใดก็ได้เด้อ น่ะ กรีดอยู่กลางหนองนะจ๊ะ นู่น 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 ปลาใหญ่เด้อจ้ะ นู่น โอ้ ไปเลยจ้ะ โอ้ย ฝั่งนู้นก็ฮ้องกันเด้อจ้ะ หลายจ้ะ นี่จ้ะ เจ้าของช่องยกเบิ่งแหน่ โอ้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่เด้อจ้า พามาเบิ่งต่อเด้อจ้า การหาอยู่หากินนะจ้ะ เบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งเด้อ ให้ฟังคนนี้เนาะ ฟังเพิ่นยกสะดุ้งเด้อ เบิ่งปลากระโดดจ้ะ โอ้ ตัวบักใหญ่เนาะ โอ้จ้ะ เจ้าของช่องกำลังง้างแหอยู่จ้ะ อยู่หม่องนู้น เบิ่งบัดนี้เขาเจ้าสิหว่านละเด้อ จ้ะ หว่านละบัด เอา ดูเพิ่นยกสะดุ้งต่อ โอ้ ได้ละจ้ะนี่ ตัวใหญ่ๆ เสร็จแล้วจ้ะ บัดนี้
ปลาเยอะจังเลย
ปลาหลายมื้อนี้ จ้ะ แหฝั่งก็ได้เด้อ แต่ตัวใหญ่ๆ เด้อนี่ จ้ะ เอาเบิ่งเขาเจ้ายกฝั่งนี้ข้างนอก เบิ่งบัดนี้ นี่จ้า แต่ละคนก็ได้หลายอยู่เด้อจ้ะ แหฝั่งเนาะ สะดุ้งก็หลาย แหฝั่งก็หลายเด้อจ้ะ มื้อนี้พากันมา บัตรการกุศลเด้อจ้า บัตรละ 200 บาท หนองในวัดเด้อจ้ะนี่ เอาจ้ะ พามาเบิ่งพอหอมปากหอมคอเนาะ บัดนี้ค่อยมาเบิ่งอีกทีเด้อจ้ะ ตอนปิดคลิปปิดท้ายเนาะ ก็ค่อยไปติดตามผลงานดูตอนขึ้นฝั่งอีกเด้อจ้า
ครับผม หลังจากลงปลาแล้วครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ มาสรุปเบิ่งปลาครับผม บัตร 200 บาทครับ ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บัตร 200 ครับผม เนี่ยครับ ได้ปลาจีน ปลาสวาย ปลานิล ยี่สบครับ ได้อยู่ครับ ประมาณ มันก็เนาะ โอ้ย ประมาณ 10 โลครับ ประมาณ 10 กว่าโลอยู่ครับ นี่แหละครับ โตปลาครับ โตละ 2 โล 3 โลครับ โตปลา ปลานิลก็ 2 โตโลครับพี่น้อง กะมื้อนี้กะพอได้อยู่ได้กินครับ มันๆ ครับ กะประมาณส่ำนี้เนาะครับเนาะ แล้วก็ฝากกดติดตามให้เด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกว่าสิไปทางใด ก็ฝากกดติดตามไว้เด้อครับ ช่องผมคนมักเลาะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ